ครับวันนี้นะครับผมจะพา มาดูขั้นตอนการตั้ง IP address นะครับ แล้วก็พร้อมการตั้งค่าของ Network นะครับ ในส่วนที่ควรจะตั้งนะครับของเครื่อง ห้าสามสามห้า นะครับ เริ่มต้นด้วยกดศูนย์ค้างไว้ประมาณ ห้า วินะครับ แล้วกดบวกบวก start นะครับ พร้อมกันนะครับ passcode จะเป็น หกเจ็ดแปดเก้า นะครับ กด confirm นะครับผม ไปที่ปุ่ม Machine Status นะครับ สังเกตนะครับก็คือจะเป็นหน้า Service Mode แล้วนะครับ ก็ไปที่ปุ่ม Machine Status ครับผม ไปที่เมนู Tool นะครับ ครับ มาที่ Print Setting Network นะครับ มาที่ตรงแท็บ Group นะครับ เลือกคำว่า Connection นะครับ Network Setup นะครับ แล้วมาที่ ตรงหน้า Feature นะครับ แล้วเลือก Protocol Setting นะครับ ข้อสังเกตนะครับ ข้อสองนะครับ ข้อ สอง ก็จะเป็น ที ซี พี ไอ พี นะครับ ตรงนี้ เรามาดูนะครับว่าเครื่องเป็นอ่ะเป็น ไอ พี วี สี่ เรียบร้อยแล้วนะครับอ่ะโอเคนะครับ ข้อ สาม นะครับ ข้อนี้สำคัญนะครับ มันก็จะมีโหมดฟังก์ชันของเครื่องนะครับ คือจะตั้งให้เป็น Auto ดี เอช ซี พี เหมือนค้นหา ไอ พี อัตโนมัติ หรือจะเป็นการกำหนด อ่า Fix ไอ พี ที่เครื่องถ่ายเลย ก็จะมีทั้งข้อดีและข้อเสียนะครับ ข้อดีของการ Auto ดี เอช ซี พี นะครับ ก็คือจะเป็นการค้นหา network ที่ว่างอยู่ของเน็ตอ่าของของวง network นั้นๆนะครับ ส่วนข้อเสียมันนะครับ ก็คือเมื่อไหร่ ที่ไฟเราเตอร์ดับนะครับ เครื่องก็จะ gen ไอ พี มาให้ใหม่ ค่า ไอ พี ที่เราตั้งไว้ ตอนลง driver ที่เครื่องถ่าย มันก็จะเปลี่ยนไป แล้วทำให้เราต้องมาตั้งค่า ไอ พี ใหม่ทุกครั้งนะครับ ส่วน static นะครับ ก็จะเป็นการ fix ไอ พี นะครับ ตัวนี้ข้อดีก็คือว่าไม่ว่าเครื่อง เราเตอร์ ดับนะครับ เวลาเปิดมาใหม่เนี่ยครับ ตัวเครื่องถ่ายเอกสารเราจะจำค่า ไอ พี นั้นไว้เลยนะครับ จะไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะครับ ก็หลักๆผมจะแนะนำมาตรงที่คำว่า static นะครับ save นะครับ แล้วก็มาตั้งเป็น ไอ พี นะกด change นะครับ ก็ใส่ ไอ พี เลยนะครับ หนึ่งเก้าสอง นะครับ จุด หนึ่ง หกแปดจุด หนึ่งจุด สองร้อยนะครับ ไอ พี สองร้อยเนี่ยจะเป็น ไอ พี ที่ผมสมมุติขึ้นมาเองนะครับ ค่า network วงวงหนึ่งนะครับ จะใช้ได้ตั้งแต่เลข สอง จนถึง สองร้อยห้าสิบสี่ นะครับ เราใส่ตัวไหนก็ได้ห้ามซ้ำกันนะครับ อันนี้ผมสมมุติมาอยู่ที่ สองร้อย นะครับ แล้วก็ใส่ subnet mask นะครับ สองห้าห้าจุด สองห้าห้าจุดสองห้าห้าจุดศูนย์ นะครับ Gateway นะครับ Save นะครับ โอเคนะครับ อันนี้ก็คือเสร็จสิ้นการตั้ง IP address นะครับ อีกข้อหนึ่งนะครับที่จะมาแนะนำนะครับ ตัวนี้จะเป็นการตั้งค่าของค่า Network เรื่องอ่าของตัวเครื่องนะครับ ก็จะเป็นตัว Memory ของเครื่องนะครับ ในอ่าที่เราจะต้องเรียนรู้นิดนึงนะครับ ตัวนี้นะครับจะเป็นการตั้งพวกอ่า Memory ของเครื่องนะครับ ข้อ สอง นะครับ Job Ticket เนี่ยครับ ตัวนี้ limit มันอยู่ที่ แปด เมกนะครับ ก็แนะนำให้ตั้งไว้ที่สุดเลยนะครับ Job Ticket นะครับ Memory นะครับ ส่วน Receive Buffer นะครับ ยู เอส บี นะครับ ก็จะเป็นการรับงานจาก ยู เอส บี นะครับ ก็คือสูงสุดอยู่จะอยู่ที่ หนึ่งพันยี่สิบสี่ เค นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นรองรับสูงสุดเลยนะครับ เราเลื่อนนะครับ Receive Buffer นะครับ เราเลือกเป็น Spool to Hard Disk นะครับ ถ้าเราตั้ง Spool to Hard Disk ก็คือมันจะมาเก็บข้อมูลไว้อยู่ที่ Hard Disk หรือให้ Hard Disk ทำงานแทนนะครับ แต่ถ้าเราตั้ง No Spool มันจะไปทำงานของพื้นที่ของ แรมนะครับ ถ้าเราไปตั้ง Spool to Hard Disk เราจะได้พื้นที่ของ แรมกลับมาเพิ่มมากขึ้นนะครับนะครับ เนี่ยครับหัวข้อนี้มันสามารถตั้ง Spool to Hard Disk ได้แล้วก็เลือก Spool to Hard Disk ไปหมดเลยนะครับ เราจะได้พื้นที่ของแรมกลับมานะครับอ่ะผมยกตัวอย่างให้ดูนะครับ ถ้าเผื่อผมตั้ง no spool นะครับ ไอ้ตัวนี้หายไปนะครับ ตัวนี้จะได้ตัวนี้กลับมานะครับเห็นไหมโอเค เนี่ยครับ นะครับ จะได้พื้นที่กลับมานะครับ ตัวนี้มันมีการตั้งไว้อยู่แล้วนะครับ โอเค ตัวนี้ก็จะเป็น อ่า receive buffer นะครับ ของ port นะครับ เก้าหนึ่งหนึ่ง นะครับ ก็ เราก็จะตั้งตัวนี้ให้เต็มเลยนะครับ นะครับ แล้วก็กดออกมาเลยนะครับ เอ ซี ออกมาแล้วก็กด reboot นะครับ ก็ตัวนี้ก็จะเป็นการเสร็จสิ้นนะครับของการตั้งค่านะครับ ของตั้ง IP address แล้วก็ตั้งค่า network นะครับ ของเครื่องถ่ายเอกสาร ห้าสามสามห้า นะครับ